ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กหนองทองหลางครับนี่มาเบิ่งเครื่องใหญ่มันครับนี่โอ้ยมื่นขี้ต้มครับ ให้175ดึงว่าให้175ดึงว่า โดย เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง โอ้ ลำโพงดังได้ดีครับนี่ ถอยมาจมครับ โอ้ย ไม่จับกล้องแบดเบิดเลย เอาเล็กม้วนเลยไอ้ เบิ่งครับเครื่องใหญ่ครับเครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่จม
ต้นนี่ไปตอนเลย ตอนไม่เขียวไปตอนไม่แดงไปตั้งแต่เขาแยกปั๊บเลย
เบิ่ง มันหนาเงาครับ อยู่หน้าตะแกครับมาเคลียร์งานมื้อนี้เคลียร์เงินแต่ละมือแต่ละมือนะครับ มาเบิ่งรถใหญ่เพิ่น <laughs> ตัวนี้240นะครับ
สามดาวสามดาว
ให้พวกนางเอา175ดึงมาครับนั่นได้ อยู่หน้าตะแกครับมื้อนี้มาเคลียร์งานเคลียร์เงินแต่ละมือนะครับ เอาเบิ่งครับเครื่องใหญ่เพิ่น เดี๋ยวเอาตั้งกล้องกันครับ เอาบ้างนั่นเอาบ้างนั่น แต่เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วครับ มาเบิ่งครับรถแรงเพิ่น
แล้วไปเลยดิ เดี๋ยวโบกันไหน เดี๋ยวไปหินกิน เอาหินดำหินดำหินดำ เอาหินดำมากูเลย เดี๋ยวทางหินดำก่อน ผมรอนาออกกัน รอทั้งหนาแม่ดู
อยู่แล้ว
เปิดอีก ได้เดี๋ยวขึ้นในเมือง ออกเดียว นี่ย่อยบาทไปที่ไหนลงที่นี่บาท อย่าให้บวกบวก
เนี่ยนอนน้องเพื่อนครับนี่
เมืองไอ้สิเขาห้อยมันในเมืองบาท
เอาเอ้ยก้าวอ่ะก้าวอ่ะ
ว่ามึง
เอาลองเว้ย
ของที่ห้อย
อันกองอยู่นั่น
อัดเลย
เอ้ยดาวมั้งครับดาวมั้ง เครื่อง CJ ครับนี่ มาเบิ่งครับอันที่แรกมันได้ เดี๋ยวไปจอดยังละหุ่น โอ้ มาเบิ่งครับวันนี้ลองห้อยเก่าให้เบิ่งนี่ เบิ่งความแรง เอ้ย พอละ โอ้ย ครับทีมงานครับ ชาวนครเมืองเดชนะครับนี่
ดู
แลนเบิดแลนงานเบิดหนาฝนครับหนาฝนหนาแรงแลนเบิดนี่
ฮะ ผมน้ำ เขาพากันจุ่มตะกบหรือว่า
จงกระจกไอ้เพิ่นแย่งกับบ้านนี่ได้อกระจกคางกัน
ไปจอดดอก
ไอ้เพิ่นแย่งกับบ้านเนี่ย
จอดดอก
ยังไว้ดับรถอยู่ครับเดี๋ยวเครื่องเย็นเราไปดับรถ